สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีคร
ขัอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
บ
Asanil the simple life นะครับ ก็ก่อนอื่นที่จะชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เล้งด้วยนะครับอ่า
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำคัญให้กับ่
ใช
เราสองคนที่จะทำคลิปดีๆ ส่งต่อไปอีกนะครับ
ใช่ เป็นกำจิตกำใจให้เล้งนะครับหนึ่ง subscribe นี่ก็คือมีความหมายหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์นี่คือมีความหมายกับเล้งหมดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเสื้อนะฮะนี่ถ้าใครสนใจก็ตามไปได้นะครับ Six Bo Arms นะครับ เป็นคอลเลคชันใหม่ของเล้งและคุณอะตอม คือเราดีไซน์เองเลือกผ้าเองทุกอย่างหมดเลยนะครับเห็นไหมสวยงาม จะใส่แบบคุณอะตอมก็ได้เห็นไหม
ทุกขั้นตอน
ใส่หมวก match กับเสื้อข้างในก็ได้ หรือเล้งก็จะเนี่ยเห็นไหมใส่แค่นี้ก็คือ
styling ได้หลายแบบครับ
ชิลๆสบายๆแล้วเนื้อผ้าคือเย็นสบายมากนะครับ
อืม
แล้วก็ยับยากมากนะครับอ่ะโอเค
ใช่
แน่นอนนะฮะวันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ เราก็คือแบบให้ของขวัญกันมาตลอดเนอะแบบจะเข้าปีที่เจ็ดแล้วเงี้ยนะครับ
อืม
มันก็จะมีพวก festival ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ แบบวันเกิดวันครบรอบวันวาเลนไทน์วันคริสต์มาสอะไรเงี้ย
ซึ่งแบบมีหลายชิ้นมาก <laughs> คือกว่าจะมาได้สามชิ้นเนี่ยก็คือคิดนานเหมือนกันนะครับ ว่าจะเอาชิ้นไหนที่แบบว่าเอามาให้ชมกันว่าแบบว่าเราชอบที่สุดเนี่ยสามชิ้น
ใช่
ไม่ใช่ชิ้นอื่นเนี่ยคือเราไม่ได้ไม่ชอบนะ
ก็
คือชอบเหมือนกัน
อือฮึ
แต่ว่าเราเอาสามชิ้นที่เราชอบที่สุดของแต่ละคน
ใช่ ก็คือเหมือนประมาณเล้งให้โจทย์คุณอะตอมไปว่า เออจะอยากทำคลิปประมาณนี้เพื่อจะได้แบบให้แบบว่าผู้ชมได้ชมกันว่า เออ เป็นหนึ่งทางเลือกเนอะว่าเออเราเลือกของยังไงให้กัน
อืม
แล้วเป็นของยังไงที่เราได้ใช้แล้วเราก็ชอบอะไรเงี้ย ก็เลยให้คุณอะตอมเลือกมาสามชิ้นแล้วเล้งก็เลือกมาสามชิ้นเหมือนกันว่าแบบเออเป็นชิ้นที่เราได้ใช้แล้วก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแรกนะครับเป็นชิ้นที่แบบว่าคุ้นคลิกกันสุดฤทธิ์สุดเดชแต่แน่นอนก็คือคิดตรงกันเวอร์นะครับอ่ะเห็นกล่องแล้วนี่เนาะ
อืม นี่ กล่องแดงที่ฉันใฝ่ฝัน
ก็ เออคืออยากมีกล่องแดงเรื่อยๆๆอยากมีแบบให้เต็มเลย <laughs> อ่ะโอเค
เสียงแม่สิตาง <laughs>
ปึ้งนี่ครับ ของเล้งก็เป็น Love นะคะแบรนด์ Love
ส่วนของตอมก็เป็นรุ่น Just Ungu นะครับ
ใช่ Rose Gold อันนี้คุณอะตอมก็ซื้อให้เล้งนะครับ
อืม เลือกให้อันนี้เลงก็ซื้อให้ตอมนะครับ ซึ่งตอนแรกอ่ะก็ไม่คิดเลยว่าจะได้นะครับ เพราะว่า
แอบซื้อสุด
อืม ก็วงเนี้ยได้มาตอน อ่า เป็นของขวัญวันเกิด ใช่ แล้วก็ตอนแรกอ่ะ ได้มาแบบ คือตกใจอ่ะเซอร์ไพรส์มาก ว่า เฮ้ย กล่องนี้ของใคร นึกว่าข้างในอ่ะเป็นกล่องหลอก
ใช่ เออ
อ่ะ พอเปิดมา อ้าว มีนี่ มีของนี่
ใช
สรุป่แล้ว อ้าว ซื้อให้เราว่ะ <laughs> ตอนนั้นคือแบบ
เหมือนตอนนั้นเล้งซื้อให้เอ่อเล้งแอบเอ่อสั่งให้เพื่อนซื้อจากปารีสนะครับแล้วก็ตอนปีสองพันสิบเก้าใช่ก่อนที่เล้งจะบินกลับมาจากอเมริกานะครับเสร็จเนี่ยเล้งตอนนั้นจำได้ว่าจะวันเกิดคุณตอมใช่แอบซื้อ
อืม คือแอบซื้อให้อืม
แล้วก็นางไปอาบน้ำเล้งก็เลยเอากล่องมาวางไว้อย่างเงี้ยใช่
ใช่แล้วตอนนั้นคือเลงก็แอบไว้ตั้งนานนะครับเออ
เออเออแอบไปนาน
ซึ่งของอ่ะอยู่อีกห้องหนึ่งเราเราก็แบบว่า
ใช่
เอออยู่ด้วยกันไปแอบที่ไหน อ๋อ เอาไปแอบอีกห้องหนึ่งนี่เองตอมก็เล่ยไม่ไปยุ่งอะไร
ใช
อืม
เออแล้วหลัง
แล้วพอเปิดมาคือตกใจมากจริงๆ เป็นเพราะว่าแบบว่าไปดูมาตลอดแล้วก็ยังไม่ซื้อสักที อืม เพราะปกติอ่ะก็จะใส่แหวนแบบใส่แต่แหวนเพชร แล้วก็แหวนที่เอาจริงๆนะครับ ตอมไม่ค่อยชอบใส่แหวน ถ้าใส่ก็คือแบบใส่แหวนเพชรวงเดียวจบ อืม แต่พอมาอันเนี้ยเล้งซื้อเนี้ยให้อ่ะ ก็จะใส่ติดมือเลยจ้ะ ใส่ติดนิ้วเลย
ใช่ ก็ส่วนของเล้งนะครับก็เป็นตัว Love ใช่ไหมอันนี้คุณอะตอมก็ซื้อให้รู้สึกว่าจากหลังจากนั้นเราก็จะมีไปทริปไปเที่ยวที่ Singapore นางก็เลยแบบเออลากให้เข้าไปที่เอ่อช็อปที่สุวรรณเอ้ยสุวรรณภูมิใช่
แอร์พอร์ต อืม
ก็เลยแบบเธอซื้อเธอเข้าไปเลยเธอเข้าไปแล้วเข้าไปทำไมนางก็เหมือนลากเข้าไปแล้วก็เธอลองใส่ซิลองไปลองมานางก็เลยซื้อให้เหมือนในคลิปที่ไปเที่ยวที่ vlog ที่ Singapore นะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ชมเดี๋ยวเล้งจะขึ้นให้แล้วก็อยู่ใต้ description link นะลิงก์ของลิงก์นี้แล้วกันนะครับเผื่อเข้าไปชมกันอะไรเงี้ยโอเคเนี่ยเห็นป่ะมันก็ใส่แล้วกำลังดีเพราะว่าเล้งอะชอบทรงที่เป็น slim หมดเลยของ Cartier รู้สึกว่าน้ำหนักมันกำลังเบาไม่หนักมือมากไม่ได้หนาเกินไปคือใส่แล้วมันไม่อึดอัดนิ้วมันใส่ได้ทุกวันอะไรเงี้ยครับก็เลย happy ก็เป็นอีกหนึ่งแหวนแทนใจที่คุณอะตอมซื้อให้นะครับนี่
อืม ส่วนของตอมนี่หลายคนถามว่าทำไมไม่ใส่นิ้วแบบนิ้วอื่นทำไมต้องใส่นิ้วชี้ ใส่นิ้วอื่นตอนนี้คือแบบมันตอมมาผอมลง
ใช่
อืม ถ้าคนที่ติดตามดูก็จะน่าจะทราบนะครับว่าผอมลงเยอะเหมือนกันเนาะเนี่ยมันจะหลวม
ใช่พอเล้งก็ตั้งใจซื้อให้ใส่นิ้วนางนั่นแหละแต่แต่แต่คือเหมือนประมาณว่าไอ้ไซส์ของ
โอ้
Just Angu อ่ะเหมือนมันต้องลดไซส์ลงนิดนึงด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าแหวนมันค่อนข้างที่จะแบบ
ใหญ่กว่าอืม
เออใหญ่กว่าไซส์ปกติไอ้ประมาณเนี้ยนะครับเพิ่งมาไฟเอาตอนหลังอะไรเงี้ยนะครับ
เราสองคนคือใส่ติดนิ้วมาก
love ที่สุดอ่ะเออใส่ติดนิ้วแล้วเล้งก็
เลิฟที่สุด
love ที่สุดเลยอะไรเงี้ยในบรรดาของทุกสิ่งอย่างอะไรเงี้ยเพราะมันก็มีความหมายที่ดีสำหรับเราสองคนอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ก็รอรอ
นี่
Cartier ที่เป็นแบบแหวนเพชร
เออได้จ้ะเดี๋ยวจะซื้อเป็น Cartier แหวนเพชรที่เป็นแบบเพชรล้อมหมดเลยกันโอเค
<laughs> ตอน วงต่อไป
เดี๋ยวขอให้ถูกลอตโต้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะอ่ะโอเคชิ้นที่สองนะครับงั้นเล็งเริ่มก่อนละกันนะอันนี้เราจะสลับกันพูดละกันเพราะเมื่อกี้มันก็เป็นแหวนเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับเล็งเลือกชิ้นนี้มาครับนี่ก็เป็นชิ้นที่เล็งเชื่อว่าคนในช่องของเล้งอ่ะที่ตามอ่ะก็คือจะเห็นว่าเล้งอ่ะใช้อยู่ตลอดเวลาเลยมันก็คือเป็นที่ใส่ไอตัวกุญแจรถใช่ไหมครับเป็น key holder ซึ่งอันนี้แหละก็คือไม่ซื้อสักทีพูดตลอดแล้วของมันก็แบบราคามันก็ไม่ได้แบบแพงมากจนที่แบบว่าต้องตัดสินใจคือก็ไม่ซื้อสักทีจริงๆอ่ะจนอะตอมก็คือแบบว่าเอาวะ จะซื้อให้ก็เลยได้ตอนไปทริปที่อังกฤษ
อืม
ซื้อให้เล้งตอนที่เป็นช่วงคริสต์มาส
ใช
เออ
่
แล้วเราก็แบบรู้สึกว่ามันเป็นของที่ซื้อมาแล้วมันได้คุ้มค่าของเงินจริงๆ เพราะใช้จนดูดิสภาพอะดูดิ เห็นป่ะ บีบูบีหมดแล้ว แล้วตอนนี้คือไม่ได้ใส่ของไว้นะครับ เนี่ย เห็นป่ะ ก็คือยังใช้อยู่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวก็จะเอากลับไปที่อเมริกาด้วยอะไรเงี้ย ก็คือใช้ตลอดเวลาอยู่ที่ไทยก็คือใช้อะไรเงี้ย อันนี้เล้งก็เลยเอากุญแจรถที่ขับที่นี่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช่ มันก็เลยยังไม่ได้มีใส่กุญแจอะไรอยู่ แต่ก็คือเป็นของที่ happy แล้วก็ใช้งานได้จริงจังใช้ทุกวันอะไรเงี้ย
อืม
ก็เห็นแล้วก็แบบว่าเออคิดถึงกันอยู่ตลอดเนี่ยนะครับ
ทนทานด้วย forever
ใช่ทนทานมาก ราคาดีราคาไม่แพง แล้วก็มันใช้งานได้จริงๆ เหมือนที่เล้งเคยบอกตลอดว่าเนี่ยสอดเงินนิดนึงแล้วก็สอด credit card หรืออะไรเงี้ยก็ก็ใช้ได้เลยใบเดียวอยู่อเมริกาเล้งพกแค่อันนี้อันเดียวเลยจริงๆนะครับ เวลาไปไหนมาไหน อืมนะครับ
อ่า ต่อไปนะครับของตอมก็ นี่เลย
ล่าสุด
<laughs> ล่าสุดเลยทำไมถึงชอบใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าแบบรู้สึกว่ามันใช้ง่ายแล้วก็ใช้ได้หลายแบบตามที่เคยที่เล้งเคยรีวิวไว้นะครับ คือตอมอะเป็นคนที่ใส่ของอะจุประมาณเนี้ยสำหรับกระเป๋าใบเท่าเนี้ย ตอนเนี้ยใช้ใช้แต่ใบนี้อย่างเดียวเลย
ครับผม เออ
อืม ส่วนใบใหญ่ๆอะก็คือเก็บนอนนอนตู้เลย
ใช่
ก็เลยแบบว่า เออ รู้สึกว่าน้องน้ำหนักเบา แล้วก็แบบพกพาสะดวกอะไรอย่างเงี้ย เออนั่นแหละก็จุกำลังดีนะตามที่บอกแล้วก็เป็นชิ้นที่เราอะชอบมาตั้งนานแล้วเหมือนกัน
อือฮึ อือฮึ
เหมือนดูดูไว้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่ออกมาตอนเดือนเก้า
ใช้
เดือนเก้าของปีปีที่แล้วนะครับ ก็ออกมาประมาณกันยา แต่ว่าก็ยังไม่ซื้อ
อือฮึ ใช่แล้วมันก็เหมือนแบบใช้ได้หลายหลายอย่างแบบรัดคาดเอวนู่นนั่นนี่เหมือนคลิปที่เราที่ให้คุณอะตอมที่เรามานั่งแบบว่าเปิดกล่องของขวัญอะไรคริสต์มาสกันนะครับ
อืม อืม
มันคือใช้ได้แบบหลายอย่างเนี่ยนางก็เลยแบบนางชอบมากนาง
อืม
happy เวอร์อะไรเวอร์อะไรเงี้ยนะครับเนี่ยก็เลยเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่อ่ะเลือกมาชอบเป็นอันดับที่สองนะครับอ่ะส่วนใบอ่ะส่วนชิ้นที่สามเนี่ยนะครับของเลงก็เป็นชิ้นนี้จ้าก็คล้ายๆกับที่คุณอะตอมใส่อยู่ก็คือหมวกใบนี้นะคะเป็นหมวกของ
ชอบที่เลือกใช่
Gucci นี่ก็คือมีกันคนละหนึ่งใบของเลงก็คือเป็นใบสีดำของคุณอะตอมก็คือเป็นสีครีมสีเบจเนี่ยนะครับ
อืม ที่จริงแบบว่าจะสลับกันใส่แต่แต่ก็แบบของเล้งก็คือไซส์เล้งอะของตอมก็คือไซส์ตอม
อืม แต่เลงก็ใส่ได้ทั้งสองใบนั่นแหละมันก็คือใส่ด้วยกันทั้งสองใบแหละแต่มันคนละไซส์กันนะครับของเลงรู้สึกอันนี้มันไซส์อะไรวะที่เธอซื้อให้เขาอะไซส์ L เออ
แต่ก็ใส่เลย ใช่ ไซส์ L ของเขาไซส์ M
ใช่ไอ้ของเขา M
ของเธอ M เหรอเอ้ยของเขา
เออ
S
อ๋อไซส์ S เออใช่
อืมใช่เพราะว่าของเขาจะเล็กกว่าของเธอ
อือฮึ
อืม
ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ลิงก็วอลแวร์บอกอยากได้อยากได้อยากได้จังเลยแต่บอกตัวเองว่าไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อเข้าใจป่ะจนสุดท้ายแล้วอ่ะนางก็คือแบบวอลแวร์เก่งจังวอลแวร์จังแล้วของนางนางก็มีของนางอยู่แล้วเนี่ยนางก็เลยบอกว่าอ่ะนี่อยู่ๆก็บอกว่านี่เขาซื้อให้เธออะไรอย่างเงี้ยลิงก็เลยอ้าวได้ว่ะแต่ซื้อแล้วตอนที่ซื้ออ่ะของอ่ะอยู่เมืองในนะ
อืม
<laughs> ก็เลยได้กลับมารอบนี้ถึงเออถึงถึงถึงได้ใส่อะไรอย่างเงี้ยถึงเดือนเนี้ยก็จะเอากลับไปใส่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่แบบชอบเพราะว่าจริงๆแล้วเล้งอะเป็นคนที่ชอบใส่หมวกถ้าสังเกตกันอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบเป็นอีกหนึ่ง
แอบซื้อที่นี่ใช่ เอากลับไปด้วยอืม
item ที่แบบอ่ะต้มหูใช่ไหมครับข้อมือแล้วก็จะมีหมวกในที่เล้งอะชอบใส่บ่อยๆแต่สมัยก่อนอะไอ้ทรง bucket พวกเนี้ยแบบ
อืมไม่ค่อยใส่เลยอ่ะ
เล้งไม่ค่อยใส่เล้งรู้สึกว่าแบบมันไม่เหมาะกับเราแต่พอได้ลองใส่ไปเรื่อยๆเออว่ะ มันก็เหมาะอยู่เนาะมันก็ได้อยู่แล้วใบนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่แบบเออเซอร์ไพรส์ที่นางแบบเออซื้อมาให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ แล้วก็ใส่ได้บ่อยด้วยนะอืม
ใช่ อืมเล้งรู้สึกว่ามันใส่ได้เรื่อยๆใส่ได้ตลอดเลยแล้วก็เป็นคนที่ชอบหมวกนะก็เลยเลือกหมวกมาด้วยว่าแบบเออมันมันมัน
ใช่
happy คือไม่ต้องเซ็ตผมอะไรเงี้ยหรือแต่งตัวชิวๆธรรมดามันก็ใส่ใบนี้ก็คือจบแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็เลยเลือกใบนี้มานะครับอืม
อืม อ่าต่อไปชิ้นสุดท้ายของตอมนะครับชิ้นที่สามก็ นี่เลย
ทุกคนคงสงสัยแล้วงงว่ามันมันมันไม่มีอย่างอื่นอีกเหรอวะทำไมเป็น gadget อ่ะมันมีเรื่องราว
<laughs> อย่างนี้ให้กัน ก็เพราะว่าอ่ามันมีเรื่องราวตอมอ่ะพอแบบว่าไม่ได้อยู่กับเล้งใช่ไหมเราต้องอยู่ห่างกันอย่างเงี้ยสิ่งที่สำคัญเลยสิ่งที่จำเป็นเลยก็คือนี่เลยครับเวลาขับรถไม่ใช่เวลาขับรถทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือตอมอ่ะก็คือมือก็ทำงานไปด้วยแล้วก็คุยกับเล้งไปด้วยเนี่ยเพราะว่า
อือหือ AirPods ใช่ ใช่
ช่วงช่วงช่วงตอนว่างของเราอ่ะสองคนอ่ะที่มันตรงกันอ่ะเราก็จะคุยกันตลอดอืม
ใช่
นั่นแหละก็จะไม่มีแบบแก๊กว่างอ่ะเราจะไม่มีการอยู่คนเดียวนอกจากเราจะแบบว่าเล้งนอนหรือตอมนอนเท่านั้นเลยอืมตอมก็เลยแบบ
ตอมนอนใช่ อาบน้ำกินข้าวเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรก็แล้วแต่ขับรถคือ
<laughs>
on phone กันตลอดเวลาใช่นะครับ
ใช่ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่แบบว่าชอบมากแล้วก็ใช้ตลอดถ้าสมมุติว่าเล้งไม่ซื้อให้อ่ะตอมก็คงไม่ได้ซื้อเองหรอกไม่รู้เหมือนกันนะเหมือนแบบว่าเราเป็นคนที่แบบว่า
คือ ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบบ้า gadget เท่าไหร่นอกจากแค่จะซื้อมือถือแบบอัพอัพรุ่นไปเรื่อยๆเหมือนกันแต่อย่างอื่นอ่ะตอมจะไม่ค่อยได้
ใช่ มือถืออย่างเดียวอืม อย่างอื่นก็คือแบบใช้ก็อืมใช้ก็เท่าที่ใช้เลยจริงๆก็คือแบบว่า
gadget เออก็ใช้เท่าที่ใช้เลยอะไรเงี้ย ใช่
MacBook อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าโอ้โหรุ่นเก่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หลายปีแล้วอย่างเงี้ย่ก็ใช้ตามตามมีตามเกิดเลยอะครับอืม
ใช ใช่แต่อย่างเล้งก็คือแบบเหมือนจะพยายามจะ up gadget ให้นางว่าเออเธอใช้นี่สิมันก็สะดวกดีนะอันนี้อะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ค่อยได้ซื้อเยอะเท่าไหร่เหมือนกันทั้งคู่นะครับแต่ก็คือเอาที่มันจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยไงเล้งก็เลยเลือกชิ้นนี้ให้นางไปตอนนั้นว่าแบบ
อืม อื ม
เออเราต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างของเล้งก็เป็นของโบสนะครับก็คือใช้กันแบบว่าสุดฤทธิ์สุดเดชอันนี้รู้สึกว่าอันนี้มามาซื้อให้นะครับนี่เป็นสีสีม่วงเออนะครับก็มันเป็นจำเป็นจริงๆในยุคเนี้ยเออขับลงขับรถเออ
ใช่ ก็ชิ้นนี้คือไม่ได้วอลแวร์แต่อย่างใดสังเกตนะครับว่าหลายๆชิ้นที่เราให้กันเนี่ยสามชิ้นที่เราออกมาออกเนี่ยก็คือชิ้นเนี้ยจะไม่ค่อยวอลแวร์แต่ชิ้นอื่นน่ะเราสองคนคือแบบว่าเหมือนแบบ
อือฮึ จะวอแวร์วอแวร์วอแวร์
อยากได้อยากได้แล้วมันตรงแต่อันเนี้ย่คือแบบเซอร์ไพรส์จริงๆไม่คิดว่าจะได้และก็ชอบด้วยอืม
ใช ใช่ ไม่คิดว่าจะ ใช่ ใช่เลยก็เลยซื้อให้ตอนนู้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออ ก็เนี่ยแหละครับ ก็เป็นของสามชิ้นที่เราเลือกมาว่าแบบเออเราชอบเราได้ใช้แล้วเราก็รู้สึก happy กับการที่ได้รับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนแบบเออดูกันไปเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่แบบของแพงทุกอย่างอะไรเงี้ยนะครับอืม
ใช่ไม่เราไม่ได้วัดจากมูลค่าที่ซื้อให้เราวัดความรู้สึก
ใช่ ใช่วัดจากความรู้สึกแล้วก็การได้ใช้งานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ใช่ ใช้งานจริงๆ ใช่ครับ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปนี้ของเราสองคนนะครับ
ก็ happy กันนะครับ แล้วก็เล้งก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับเสื้อของเราสองคนนี่มีลายออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ราคาดีมากๆทุกคนแบบว่าสามารถใส่กันได้สบายเลยนะครับ ก็ไปตามกันได้ที่นี่เลยครับ ตึง Sis Bo Oms นะครับ แล้วยังไงฝากกด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อน
แล้วกดกระดิ่งลิงลิงบ๊ายบาย
ใช่